ขอให้ได้พอรับกลับไปสิบเท่าร้อยเท่าครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ครับ ทำไม เอฟ ซี เขารู้วันเกิดพี่ครับ
น่าจะ search Google ดูเพราะว่าข้อมูลการ Google ผมจะเยอะหน่อย
ครับก็มีช่องหลายช่องให้ birthday กันแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอให้ได้รับพรเช่นกันครับ
ก็อวยพรให้ทนายนะครับขอบคุณครับทนาย ครับ แล้วก็วันเกิดของท่านชาญชัยนะครับเมื่อวานนี้
อย่าลืมอย่าลืมมาดูช่องผมเลยนะ เมื่อวานเมื่อวานนะ เมื่อวานพีคสุดเลยนะโอ้โห
อ่ะพี่เดี๋ยวถ้ามีการตรวจพบแล้วเนี่ยท่านจะดำเนินการดำเนินการตรงไหนต่อไปครับ
วันนี้เหรอ
ครับวันนี้ครับ
วันนี้อย่างเงี้ยวันนี้ต้องโดยหลักโดยหลักกฎหมายกับหลักวิทยาศาสตร์ก่อนเนาะโดยหลักก่อนเนี่ยทั้งสองแปลงเนี่ยอันดับแรกเดี๋ยวต้องไปทำการแปลภาพถ่ายย้อนหลังห้าชั้นปีนะฮะแล้วก็ดูร่องรอยการทำประโยชน์
ครับ ครับ
หลักๆเราจะเน้นก็คือก่อนมติครมสามสิบมิถุนายนสี่หนึ่งนะว่าร่องรอยการทำประโยชน์เนี่ยทำมาก่อนปีสี่ห้าไหม
ครับ
ถัดมาก็มาดูว่าเอ๊ะมีการร่องรอยการทำประโยชน์ก่อนปีห้าเจ็ดไหมก็คือจะแปลภาพถ่ายย้อนหลังห้าชั้นปีบวกกับภาพถ่าย
ครับ
Google เนี่ยตั้งแต่ปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆเพื่อจะดูว่ามีการทำประโยชน์มาต่อเนื่องไหม
ครับ ใส่ตรงนั้นนักข่าว ครับ
ถัดมาเดี๋ยวก็จะไปดูในเรื่องของการสำรวจดำเนินการตามโครงการของ รัฐบาลเนาะ
ครับ
ก็คือตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อที่ยี่สิบหก
ครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
การสำรวจมีสองแบบก็คือแบบแรกเนี่ยเป็นการสำรวจเนี่ยโดยมีแผนงานโครงการลงมานะแล้วก็มีการสำรวจไว้ครอบคลุมพื้นที่ละกับอีกอีกอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่ที่เราก็ให้เขาเกณฑ์ได้ก็คือเป็นผู้ที่ทำกินมาต่อเนื่องนะมีการทำประโยชน์มาก่อนมติก่อนก่อนก่อนกรอบเวลาที่กำหนดแล้วกัน
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ อาจจะตกสำรวจเนื่องจากว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจเนี่ย อาจจะไม่เจอตัวเขาหรือเขาไม่อยู่นำชี้ก็เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเคสที่ตกหล่นได้นะอันนี้ก็คือกรอบกรอบนะคนที่จะมีสิทธิ์
ครับ
คนที่จะได้สิทธิ์ทำกินนะแต่ไม่ได้ไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะก็อาจจะอยู่เงื่อนไขนี้ที่จะไม่ถูกดำเนินคดีแต่ถ้าเกิดตรวจพบว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือเนาะมีการเข้าทำประโยชน์แทนเนี่ย มีการยกให้มีการให้อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี
ครับ ครับเดี๋ยว
อ่าแต่แต่เรื่องทั้งหมดเดี๋ยวต้องประมวลตามหลักฐานทั้งหมดก่อน
อ่า ท่านครับพอดี เอฟ ซี ถามมาแล้วเรื่องขุดสระนี่คือท่านดำเนินการแล้วเนาะ
ขุดสระอย่างนี้อ่าผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวย้ำให้อีกรอบแล้วกัน
อ่า ครับครับ
ขุดสระเนี่ย บัญชีสระน้ำอยู่ในรายการละอยู่ในรายการที่นำแจ้งความกับพนักงานสอบสวนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าต้องไปจับใหม่ไหมไม่จำเป็นครับเพราะว่าสระน้ำอยู่ในกรอบพื้นที่ที่เราตรวจยึดไปทั้งหมด การดำเนินคดีก็คือใช้ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติมาตราสิบสี่อยู่แล้วมันครอบคลุมไว้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะส่วนค่าเสียหายไม่ต้องไม่ต้องห่วงเหมือนที่ผมบอกไป การคิดค่าเสียหายทางรัฐเนี่ยของของหน่วยงานป่าไม้เนี่ยสูงกว่าคิดค่าคิวดินที่หายไปอีกด้วยซ้ำเพราะผมคิดตั้งแต่คือโดยโปรแกรมเนี่ยคิดตั้งแต่พื้นที่ป่าที่เปลี่ยนสภาพไป
ครับ อื ม
นะ ปริมาณหน้าดินที่ถูกชะล้างปริมาณของธาตุอาหารที่สูญหายไปเนาะ
ครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยหายไปคิดทั้งหมดนะแล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมากกว่าปริมาณดินที่สูญหายไปอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในพื้นที่ตรวจยึดครอบคลุมไว้หมดแล้วตอนนี้ก็เป็นเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของทางท่านพนักงานสอบสวนแหละพอพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับเรามอบพื้นที่ให้ท่านละการที่ป่าไม้จะเข้าไปดำเนินการใดๆเนี่ยก็ต้องขอความเห็นชอบเขาก่อนนะอ่านี่นี่โดยหลักการของกฎหมายอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อ่าเอาแล้วก็อ่ะ
ครับผมมันครอบคลุมอยู่แล้ว
เราถามความรู้ของของของอ่า เอฟ ซี เนาะ
อ่าความรู้ให้ได้ผมให้ความรู้ได้จะได้
อ่ะ พื้นที่ป่าสงวนเนี่ยสามารถเช่าได้ไหมครับ
ป่าสงวนเนี่ยชาวบ้านจะพูดคำว่าเช่านะแต่มันเช่าไม่ได้นะคือคือเดี๋ยวต้องถามว่าเช่ายังไง
อืม
อ่ารับก่อน
ครับ
ถ้าเช่าเอกชนด้วยกันเนี่ยเช่าไม่ได้นะฮะเพราะว่าการให้สิทธิ์ทำกินเนี่ยก็คือให้เฉพาะตัวและทำกินในครอบครัวนะในครอบครัวเหมือนกับทางของอุทยานเขาเมื่อวานเนี่ยก็คือได้เฉพาะในครัวเรือนบุคคลภายในครอบครัว
ครับ
จะไปให้คนอื่นเช่าไม่ได้นะท่านไม่มีนายกเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะให้นายขอเช่านะไม่ได้แต่ถ้าบอกว่าภาษาชาวบ้านทั่วไปบอกว่าเช่าจากราชการเนี่ยอันนี้เป็นภาษาพูดกันแต่จริงๆมันคือการอนุญาตให้เขาทำประโยชน์เนาะแต่ชาวบ้านก็จะพูดคำว่าเช่ามันง่ายๆรัฐ
อืม อืม อืม
ให้ให้ให้เข้าทำประโยชน์ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์มีวัตถุประสงค์ตามที่ตามที่รัฐกำหนดไว้
ครับ
แต่ถ้าเกิดราษฎรให้เช่ากันเองไม่ได้ผิดครับเพราะในเงื่อนไขในหลักเกณฑ์ระบุชัดเจนห้ามยกให้ห้ามให้ห้ามซื้อห้ามขายห้ามถ่ายโอน
อืมผิด ในการเช่า
ชัดเจนครับเขียนไว้แน่นอนในกฎหมาย
ครับ
อ่าพอดีผมได้ตรงนี้ดีมากเลย
อ่าครับผม
อย่างในกรณีเนี่ยครับคือที่ผมลงทุกพื้นที่เนี่ยคือมันมีการทำอย่างนี้ฮะคือทำเกษตรกรจริงแต่คือเขาแบ่งเอ่อเขาเรียกว่าแบ่งผลิตภัณฑ์แบ่งแบ่งสิ่งที่ช่วยช่วยกันทำอย่างเช่นเอ่อเจ้าของที่เนี่ยนะครับให้เอ่ออีกคนนึงเนี่ยทำแล้วก็ก็คือทำแทนเขาเขาก็แก่แล้วแล้วก็แบ่งผลผลิตกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เช่านะครับแต่ก็คือทำร่วมกัน
จริงๆอย่างนี้เขาจริงๆถ้าโดยหลักการเนี่ยมันไม่ได้นะ
จ้าง
อ่า
น่าไม่ได้นะไม่ได้
จริงๆแล้วมันไม่ได้จริงๆแล้วโดยหลักการไม่ได้เพราะว่า
ครับ เจอเยอะ
เราให้เนี่ยเราให้นายกเนี่ยนายกเนี่ยเอาลูกหลานมาช่วยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรแต่จะไปเอาคนอื่นมาทำแทนและแบ่งผลประโยชน์กันเนี่ยไม่ได้นะรัฐไม่ให้
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับจะเป็นทำนองนั้น เออ
อ่าโอเคครับ
นะจริงๆมันก็เหมือนกับเป็นการเข้าทำประโยชน์แทนกัน
ทำประโยชน์ก็คือเหมือนกับไม่ได้ใช้เงินจริงแต่ใช้เป็นสิ่งของ
ใช่ใช่อ่ะเหมือนเหมือนกับแต่จริงๆถ้าภาษากฎหมายแพ่งเอาท่านมา
อืม
มันเข้าข่ายเข้าข่ายไหมเข้าข่ายให้ยกให้ซื้อขายอะไรไหม
นะครับ อืม
คืออย่างนี้ฮะ
อ่าอ่าอันนี้ทางกฎหมายนะ
ใน ในเรื่องทางแพ่งเนี่ย ทางแพ่งที่ไม่เกี่ยวกับอาญาเนี่ยมันเช่ากันได้หมดทุกอย่างแหละ
ครับ
มันเช่ามันให้ใช้ให้สิทธิ์ให้อะไรได้กันหมดทุกอย่างแหละเนาะว่ากันไปตามแพ่งแต่ถ้าทำอาญากฎหมายป่าสงวนเนี่ยมันเป็นกฎหมายทางอาญาเนี่ย
ครับ
มันมีกฎมีระเบียบมีกติกาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนคตชเนี่ย กฎหมายเขาสงวนไว้สำหรับการให้ทำกินของบุคคลในครอบครัวเนาะโดยหัวหน้าครอบครัวและบุคคลในครอบครัวดังนั้นท่านจะไปตีความเลี่ยงบาลีเพื่อที่จะไปชักส่วนปันส่วนกันเหมือนทำนาสมัยก่อนเนี่ยอันนั้นคงน่าจะไม่ไม่ได้
อืมอืม ไม่ได้
ไม่ได้มันน่าจะไม่ชอบแล้วก็จะทำให้เกิดเสียสิทธิ์ในที่ดินมันเหมือนการเลี่ยงบาลี
ครับ โอ
นะมันเกิน้ครั้งเลี่ยงบาลีที่ว่าไปแสวงหาประโยชน์ก็คือเป็นการชักส่วนอะไรเงี้ย
อ่า
แบ่งส่วนแบ่งส่วนแบ่งปัน
แบ่งส่วนชักส่วนไปเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้
ครับครับ ขออีกสักครับอาบีที่ถามมาว่าอ่าวิธีการพิจารณาเรื่องเช่าพยัคฆ์ภัยยึดจากอะไรบ้างครับ
คำว่าเช่าอะฮะ
ครับ
เนี่ยคำว่าเช่าถึงบอกว่าเดี๋ยวผมบอกก่อนนะเอกชนกับเอกชนเนี่ยกับเอกชนกับรัฐต่างกันนะคำว่าเช่าเนี่ย เอกชนกับเอกชนถึงบอกแล้วให้เช่าไม่ได้ยกให้ไม่ได้ให้เขาทำประโยชน์แทนผมผมพูดอย่างนี้ว่าตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าเช่าแต่เป็นการเข้าทำประโยชน์อยู่อาศัยหรือทำกิน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกให้นายกอไก่เนี่ยมีสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทำกินนะ จะให้คนอื่นเข้ามาทำแทนเนี่ยโดยที่บอกว่าเช่ากันเนี่ยก็คือมันผิดแล้ว
ผิดแล้ว
นะมันเอาคำว่าเช่าเนี่ยเช่าต้องเป็นภาษากฎหมายแพ่งหรือเปล่าอ่ะ
คือ คืออย่างนี้ ถ้ากรณีของป่าสงวนที่ ไม่ไม่เรียกอนุญาตคือเราให้สิทธิ์ในการทำกินเนี่ยมันเป็นสิทธิ์เฉพาะตัว
อ่า อ่า อืม
เฉพาะตัวและครอบครัวครอบครัวนั้นคุณจะไปเช่าคุณจะไปให้เช่าให้ยืมให้เช่าซื้ออะไรทางแพ่งน่ะไม่ได้เลย ไม่ได้เลยมันแล้วก็มันไว้อยู่ในข่ายการบังคับคดีด้วยคุณจะไปมีคดีความกันแล้วจะไปยึดทรัพย์ตรงเนี้ยไปบังคับคดีก็ไม่ได้คือให้คุณทำกินได้อย่างเดียวคุณทำอย่างอื่นที่ไปแสวงหาประโยชน์หรือ
อ่า
นอกนี้ไม่ได้เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวของคุณ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันการอนุญาตให้เอกชนทำทำอะไรเข้ามาทำประโยชน์ในป่าสงวนหรือพื้นที่ป่าธรรมดานะ ต่อให้ผมมีคนงานผู้รับจ้างของผมมันก็ต้องมีใบอนุญาตนะ
อืม
คือผู้ได้รับอนุญาตเช่นนายกได้อนุญาตเนี่ยนายกต้องแจ้งนะว่าลูกน้องคนงานเขาเนี่ยมีกี่รายชื่ออะไรพร้อมบัตรประชาชนยื่นมาเพื่อให้ผมบอกใบคู่มือคนงานให้ถ้าสมมติผมไปตรวจว่านายกไก่ที่รับอนุญาตจากทางราชการเนี่ยไปเอาบุคคลใดก็ไม่รู้เข้ามาในพื้นที่เนี่ยผิดกฎหมายแล้วนะท่านเข้ามาทำประโยชน์ในพื้นที่ไม่รับผิดชอบแต่ไม่ได้อนุญาต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีไปไม่มีใบคู่มือคนงานหรือผู้รับจ้างก็ต้องแจ้งความเจ้าของไป
อืม
ที่สำคัญผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยที่ได้รับอนุญาตนะหรือหรือชาวบ้านทั่วไปเรียกคำว่าเช่าเนี่ยต้องรับผิดชอบทั้งหมดจะปัดความรับผิดชอบต่อ ต่อใครต่อรัฐไม่ได้เลย
โอเค
แล้วแล้วพี่เอ่อท่านชาญชัยครับก็คืออ่าเราต้องพิจารณาจากคลิปวิดีโอด้วยไหมครับหรือว่าไม่จำเป็น
อ่านะ อืมมันอย่างนี้ในคลิปวิดีโอคือคลิปวิดีโอประเภทไหน
ใน เกี่ยวกับการที่มีเขาอ้างว่าเขาอ่ามาเช่าพื้นที่ตรงเนี้ยทำประโยชน์อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้เหมือนที่ผมบอกไปเนาะคือการจะจะดำเนิน การทางอาญาใครเนี่ยก็ต้องสืบสวนให้ได้ความปรากฏชัดเจนก่อนถามว่าคลิปพวกนี้เป็นหลักฐานไหมเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือที่สุดแต่มันต้องมีการเชื่อมโยงกันให้ได้เป็นที่ยุติก่อนถามว่าภาพถ่ายคลิปวิดีโอใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเป็นหลักฐานทั้งหมดเช่นเนี่ยเหมือนที่ท่านส่งมาเนี่ยว่าเอ้ยพื้นที่บริเวณนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะนะเพราะว่ามันไม่ได้ชี้ชัดตำแหน่งไม่ได้มีพิกัดอะไรบอกในวิดีโอแต่จะชี้ชัดได้ว่าเอ้ยจากถ้ามีการเปรียบเทียบลักษณะภูมิประเทศอะไรก็แล้วแต่มันเข้าองค์ประกอบเนี่ยทางเราก็จะส่งข้อมูลให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้ใช้ในการให้พนักงานสอบสวนเขาใช้ประกอบพิจารณาดำเนินคดีจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องจะสั่งฟ้องบุคคลร่วมกันไหมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะเอาข้อมูลไปประกอบแต่มันคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
คือบทบทสรุปเย็นนี้พอพอพอได้ใช่ไหมครับท่านเพราะว่าเผื่อนักข่าวเข้ามา
พื้นที่ตรงสองแปลงนี้ใช่ไหมฮะพื้นที่สองแปลงนี้เดี๋ยวจะบอกว่าบทสรุปจะได้ไหมเดี๋ยวต้องขอไปหารือเหมือนรอบที่แล้วก่อนเดี๋ยว
ครับ
อืม
จะต้องเอาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมาประมวลก่อนเพราะตอนนี้ข้อมูลเรายังได้ไม่ครบ ก็เหมือนที่ผมบอกไปเดี๋ยวต้องแปลภาพถ่ายย้อนหลังดูก่อนว่ามีการทำประโยชน์ต่อเนื่องไหม